มีชาวบ้านให้เบาะแส ในชุมชนเองเขาก็ต้องการที่จะ ให้ขจัดปัญหาแก้ไขปัญหาเหมือนกัน
มันจับคนเสพมันก็จับได้แค่คนเสพ อ่า ถ้าเอาคนขายไป กลับออกมามันก็เสพเหมือนเดิม หนูก็เลยถามว่าถ้าเว้ากลับกันในทางของตำรวจถ้าว่าถ้าลูกเจ้าบ่เสพ แล้วเขาสิได้ขายบ่
ทีมงานตำรวจทีมงานฝ่ายปกครองกับทีมงานที่อส ทีมงานท่าน ผู้ใหญ่บ้านกรรมการคุ้ม เราจะร่วมกันออกไปเคาะประตูบ้านเคาะประตูเรือนแต่ละหลังคาเรือนเพื่อจะขออนุญาตที่จะเอ็กซเรย์คือตรวจปัสสาวะนะครับขอบคุณครับ
มันคือเป็นอยู่ไส
อยู่ทงครับ
อยู่ทงกินเราอยู่ทงบ้านไหน
โจรครับ
มันโจรมองมองทีไปค้นยาได้เห็นบ่
ก็เพิ่งเขามาบางที่แก่งครับ
ก็อยากให้ลูกไอ้มาเข้าร่วมโครงการของเพิ่นนี่แหละค่ะอยากให้เพิ่นเลิกจะห่างจากยาเสพติด
เราจะยังไง ช่วงนี้เราตรวจเจอแล้ว ตรวจเจอวันนี้ ยอมรับว่าเสพมาแล้วก็ไม่มีปัญหาเราจะรู้ว่าจะช่วยกันแก้ปัญหายังไง
อยากให้เพิ่นกลับกลายเป็นคนดีนะคะอยากห่างจากยาเสพติดหมู่พวกน้ำนะคะนะ ก็เลยเพิ่นก็โอเค
เรามีการตรวจฉี่อย่างเงี้ยทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ วันไหนเรายังไม่บอกสิบหกครั้งต่อจากนี้ไปตรวจฉี่จะต้องไม่เจอนะครับไม่เจอเข้มแข็งนะทำได้ไหมทำได้ไหม
ได้ครับ
สู้ไม่สู้
สู้ครับ
โอเคนะครับ
ชุมชนยั่งยืนฟังได้แถว หนึ่งสองสามสี่ห้าทีนี้ การจะเข้าตรวจค้นตัวคนมันต้องมี cover cover นะครับผมเข้าตรวจ
มีตำรวจเข้ามามันก็ ดีครับ ที่แบบ เข้ามาในหมู่บ้าน ให้ความรู้ พวกแบบพวกกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างนี้ครับเส้นเพื่อนที่มันแบบเข้าไปมั่วสุมกับ ยาเสพติดเวลาว่างอย่างเงี้ยไปจับกลุ่มกันนั่งเล่นกันอย่างเงี้ยครับ ก็มานี่เขาก็ชวนมาเตะตะกร้อ เตะเสร็จเขาก็ อบรมพูด กัน ก็มันก็จะไม่มีเวลาว่างที่ไปจับกลุ่มกันนั่งกินเหล้านั่งอะไรกัน
พี่น้องให้ความร่วมมือดีอยู่แล้วครับ คิดเก่าไปหลายเติบแล้วขนาดสองอาทิตย์ ถือว่าดีดีเป็นโครงการที่ดี
เขาจะมาอยู่นี่ รถมันบ่อันนี้ก็ สี่ห้าโมง ห่วย แปดแปดแปดต้นหัวหู เขาจะมาอยู่นี่บ่เห็นเสียงรถบ่ได้ยิน
ถือว่านะครับทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอศิลาลาดนะครับฝ่ายปกครองอำเภอศิลาลาดนะครับเดินทางมาถูกทางแล้วนะครับที่นะครับเข้ามาในชุมชนของผมนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่าน นะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับขอขอบคุณครับ